มาเด้อทุกคน วันนี้จะปามากิ๋นต๋ำส้มใส่มะขามน้อยใส่น้ำปู๋ครับผม ฉ่ำๆ จะอี้เลย ใผเคยกิ๋นพ่องครับ มา มากิ๋นด้วยกั๋นครับ ผักกระถินครับ แล้วก็มีใบมะยมครับ อันนี้ก็เป๋นกะหล่ำ ก็เป๋นมะขามน้อยนะครับ กิ๋นกับข้าวเหนียว ครับ นี่ครับ เหมาะขนาด อืม อืม ต๋ำเมืองๆ ครับ ใส่มะขามน้อยนักๆ ใส่น้ำปู๋ฉ่ำๆ อืม ผักกระถินครับ